สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบกับอู๋นำไชยเด้อครับผม อู๋นำไชยเนาะครับกะสิพาท่านผู้ชมเนาะครับมาตามต่อแนวทางตัวเลขเพื่อได้โชคได้ลาภมันมานำกันเด้อครับผม มื้อนี้พ่อฝันแม่นกะว่างแล้วเด้อครับ พ่อฝันแม่นกะได้มีแนวทางตัวเลขมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมทางช่องทุกท่านเด้อครับ กะพิจารณาในการรับชมรับฟังเอาเด้อครับเพื่อได้โชคได้ลาภในวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เลขพ่อเพิ่นกะเดินดีนะครับเลขเด่นหลักหน่วยหลักสิบล่างเนาะครับผม ทั้งบนทั้งล่างเพิ่นกะเดินดีครับแต่จับคู่กะบ่ค่อยเข้าเนาะครับเพอเพิ่นกะ บ่แน่ครับงวดนี้อาจจะมีที่เด็ดครับ เลขเด่นกับเลขวิ่งเพิ่นนี่จับตามองให้ดีครับท่านผู้ชมเข้าดีครับ เอาก่อนอื่นครับอู๋นำไชยกะขอบคุณพ่อฝันแม่นครับ ที่ส่ง อ่าที่ให้สัมภาษณ์แนวทางตัวเลข มาแบ่งปันท่านผู้ชมทางช่องทุกท่านเนาะครับกะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมครับ ผมกะสิปรับปรุงพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเด้อครับสำหรับ เอฟ ซี ที่อยากมีแนวทางตัวเลขเนาะครับ ที่ว่าดังๆเด็ดๆนะครับก็โทรมาได้เบอร์นี้เด้อครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง สาม เก้า ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง สาม เก้า ครับก็ add ไอ ดี ไลน์มาโทรมาก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะ คันว่างผมจะนัดอัดคลิปด้วยครับผม เพราะว่าผมก็ตัดคลิปอัดคลิปมาเรื่อยๆครับท่านผู้ชมเซียนเก่าเซียนใหม่เนาะครับก็ รอก่อนนะครับผมที่ท่านผู้ชมที่เพิ่นเข้ามาใหม่เนาะครับผมก็สิลงให้เหมือนเดิมครับเดี๋ยวผมโทรกลับเด้อครับแต่ละเซียนแต่ละสำนักครับ เอาเพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะครับผมจะพาไปตามแนวทางตัวเลขพ่อฝันแม่นครับไปรับชมรับฟังนำกันได้เลยครับ
ครับ
พ่อครับ อู๋นำไชยสวัสดีครับพ่อ
ครับผม ครับ สวัสดีครับ
ครับฮ้อนบ่พ่อทางบนครับ
อันเมื่อเช้านี่ฝนตกตั้งแต่เจ็ดโมงห้าสิบนี่ไหม
ฟ้าตกตั้งแต่เจ็ดโมงฮอดจักโมงครับพ่อ
ฮอด ฮอดไอ้สามโมงเช้าไหม
โอ้ <laughs> เป็นตาเย็นดีเด้อพ่อ <laughs>
ครับผม
เอ้า เป็นจั่งใดพ่อมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดงานเดะเนาะพ่อ
ครับครับจุดแล้วครับ
หยุดแล้วครับผมรอกลับบ้านอย่างเดียวแม่นบ่ครับ
ครับ
โอ้เดินทางตลอดปลอดภัยเด้อพ่อกลับบ้านครับ
ครับผม
ลงกลับบ้านมื้อใดล่ะพ่อ
เอ่อ ประมาณวันที่สิบเอ็ดสิบสองแหละครับ
อ๋อพู้นเนาะใกล้ๆสงกรานต์พู้นเนาะพ่อ <laughs> ครับ
ครับผม
เอามื้อนี้พ่อก็มีแนวทางตัวเลขเนาะครับพ่อ
ครับ
ครับมาแบบใด อ่าบอกให้ท่านผู้ชมเบิ่งกันนะพ่อ
เดี๋ยว ครับผมได้เลยครับเข้าเรื่องเลยเนาะ
ครับพ่อ ครับพ่อ
อ่าไปที่ล่างกันก่อนนะครับ
ครับผมล่างครับ
ล่างหลักสิบล่าง
ล่างหลักสิบล่างครับผม
ครับผมสองหกสี่
สองหกสี่ครับ
ห้าเจ็ดครับ
ห้าเจ็ดครับ ล่างหลักสิบ
หลักหน่วยล่าง
หน่วยครับผมหน่วยล่างครับ
เจ็ดหนึ่งสี่
เจ็ดหนึ่งสี่ครับ
หกแปด
หกแปดครับ
ครับผม
นี่แหละครับ
วิ่งวิ่งล่างครับ
วิ่งล่างครับ
หกครับวิ่งหกล่างนะครับ
ครับพ่อวิ่งหกล่างครับ
ตัวรองคือสองนะครับ
รองคือสองครับ
ครับผม
นี่แหละครับ
ทีนี้ประกบนะครับ
ครับพ่อ
<coughs> เจ็ดสี่
เจ็ดสี่ครับ
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดครับ
หกสี่
หกสี่ครับ
หกแปด
หกแปดครับ
หกหก
หกหกครับผม
หกเก้า
หกเก้าครับ
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าครับ
แปดเก้า
แปดเก้าครับ
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์ครับ
หกศูนย์
หกศูนย์ครับ
สองหก
สองหกครับผม
สองสี่ครับ
สองสี่ครับ
เดี๋ยวถ้าไงใกล้ๆวันเราตัดให้อีกทีนึงครับความเยอะกันไหน
ครับพ่อเดี๋ยวใกล้ฮอดมื้อจั่งตัดเนาะพ่อ
ครับผม
พร้อมกับชุดบนเลยบ่พ่อมื้อที่ตัดครับ
ครับเอาชุดบนก็ได้ครับชุดบนเลย
ครับผม
หลักร้อย
หลักร้อยครับผม
ห้าเก้าเจ็ดครับ
หลักร้อยห้าเก้าเจ็ดครับ
สองหกครับ
แล้วก็สองหกแม่นบ่พ่อ
ครับผม
นี่แหละครับ
หลักสิบ
หลักสิบครับผม
หกสองแปด
หกสองแปดครับ
สามหนึ่งเก้า
สามหนึ่งเก้าครับ
หลักหน่วย
หลักหน่วยครับ
เก้าเจ็ดหนึ่ง
เก้าเจ็ดหนึ่งครับ
วิ่งบน
วิ่งบนครับ
เก้าครับ
วิ่งบนเก้าครับ
ตัวรองคือเจ็ดนะครับ
รองเจ็ดเนาะพ่อ
ครับผม
ครับ ประกบ
ประกบคู่เลยเนาะ
ครับพ่อ
ครับ หกเก้าหกครับ
หกเก้าหกครับ
หกเก้าเจ็ดครับ
หกเก้าเจ็ดครับ
เจ็ดแปดเจ็ด
เจ็ดแปดเจ็ดครับ
ห้าหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ด
ห้าเก้าแปด
ห้าเก้าแปดครับ
เจ็ดสองเก้า
เจ็ดสองเก้าครับ
สองสองเก้า
สองสองเก้าครับ
ห้าแปดหก
ห้าแปดหกครับ
เก้าหนึ่งเก้าครับ
เก้าหนึ่งเก้าครับ
ครับผมอันนี้ตัดตัดเล่นสองตัวเนาะข้างบนเนาะ
ครับพ่อ
สองหกครับ
สองหกครับ
สองเก้า
สองเก้าครับ
ศูนย์หกครับ
ศูนย์หกครับ
แล้วก็ศูนย์เก้า
ก็ศูนย์เก้าครับ
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าครับ
เจ็ดเก้าครับ
เจ็ดเก้าครับ
ครับเดี๋ยวใกล้ๆวันนี้มาตัดให้อีกทีนะครับเพราะ ทั้งหมดมันอยู่ สามหกเก้าทั้งหมดเก้าคู่นะครับ
ครับพ่อ อันนี้เอาให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่าให้เบิ่งเป็นแนวทางก่อนเนาะพ่อ
ครับผม
คันเพิ่นมักก็จั่งจัดเนาะพ่อ
ครับ
ครับหรือจะรอโค้ง
แต่ว่าตัวเลขตัวเลขที่ผมมักในใจก็คือ
ครับพ่อ
ตัวเลขที่มักในใจรู้สึกว่าสิเป็น เจ็ดสองเก้าเด้ที่ผมมักในใจนะ
เจ็ดสองเก้าพ่อมักในใจแม่นบ่พ่อ
ครับผม
ครับเน้นไปเลยเนาะพ่อ
เอ่อยังครับยังอันนี้ผมบ่อยฟังกันซื่อ
อ๋อ บ่ให้ฟังก่อนเนาะ
เดี๋ยวติดตัดในครับผม
ครับพ่อ
ว่ามันหลายคู่นะ
อืม ครับ นี่แหละครับ รอโค้งสุดท้ายมื้อใดครับพ่อ
ครับ เอ่อประมาณวันที่สิบสองได้บ่
วันที่สิบสองบ่พ่อ
ครับผม
ได้ครับพ่อ <laughs> ครับ
ครับ สิบสองละแล้วเล่าเที่ยงละครับ
ครับพ่อ เอ้า พ่อก็
ปาน
มี
อันที่นี่มามาวิเคราะห์เบิ่งเด้อข้างเทิงนี่
ครับ
เลขข้างเทิง สาเหตุที่ผมว่าวิ่งเก้านี่เพราะว่าสิบงวดที่ผมเบิ่งมานี่สิบเอ็ดงวดที่ผมเบิ่งมา มีเก้ามากข้างเทิงส่วนหลายไหมครับ
แม่นครับพ่อ
ครับคันมาก็เก้าสิมาหลักหน่วย
อืม มาเก้ามาหลักหน่วยเนาะครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับครับผมหลักหน่วยข้างเทิง
ครับ ครับพ่อ
ข้างล่างนี่สิเป็น ข้างล่างก็หกหกสิมาข้างล่างถ้าส่วนหลาย
ครับพ่อ
แล้วก็เจ็ดเจ็ดนี่คือตัวรองกับสอง
ครับ
คันหกมาก็สิมาได้ถึงหลักหน่วยแล้วก็หลักสิบครับผม
อืม ครับพ่อ นี่แหละครับ
ครับ
มาให้เห็นรอตัดเล่นเนาะพ่อ ตัด ตัดให้เหลือตัวเน้นๆครับผม
ครับผม ครับ
นี่แหละครับ เอาพ่อก็มีแนวทางเพียงส่ำนี้เนาะครับ
ครับผม
มีหยังฝากท่าน
กัน อูอูนำไชยครับ
ครับพ่อ
มื้อวานนี่ผมฝันว่าฝันเห็นแม่เจ้าของเด้
อืม ฝันเห็นแม่บ่พ่อ เป็นจั่งใดน้อครับ
ครับอายุเพิ่นนี่สี่สิบเจ็ดปี
อายุเพิ่นสี่สิบเจ็ด
ครับผมจากนั้นก็ฝันในในคืนเดียวกันนะครับฝันว่าเก็บเหรียญมันนี่เป็นแต่ว่าแนวมาสัตว์ว่าเหรียญแต่ว่าเหรียญใหญ่ไหม
ครับพ่อ อืม
บ่แน่ใจว่าเหรียญหยังเด้อ
ครับพ่อ
ครับแต่ว่ามันเป็นเหรียญสองเหรียญมาเบิ่งแล้วมันเป็นไอ้หกสี่หกหก
หกสี่หก
แล้วก็ หกเก้าไหม
อ๋อ เป็นเลขที่พ่อจับคู่แล้วเดะเนาะพ่อ
ครับอันนี้คือเบิ่งในทำนายฝันนะครับ
อ๋อ ครับพ่อ โอ้ ฝันดีเนาะพ่อ ฝันเห็นแม่ครับผม
ครับ
นี่ล่ะครับ เอา มีหยังฝากท่านผู้ชมบ่ครับพ่อ
กาสงกรานต์ปีใหม่ไทยนะครับ
ครับผม
ก็ขอให้ทุกคนเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ
ครับพ่อ
ในปีใหม่ไทยนี่ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับของปีใหม่ไทยของเรา
ครับ ครับพ่อ
ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนของน้องเชียร์ของเก่ามาเชียร์แล้วก็อูนำไชย
ครับ
ตกโชคมันมาเป็นน้องกันครับ
ครับพ่อ สาธุครับ
ครับ
เอา ผมนำใช้ให้พ่ออยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงนะครับพ่อ
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาครับ ผมก็ได้ตามแนวทางตัวเลขพ่อฝันแม่นไปที่เรียบร้อยเด้อครับ เพิ่นก็ให้หลายเนาะครับ เพิ่นก็ว่าสิตัดให้อยู่เด้อครับ วันที่สิบสองครับสิตัดให้เหลือน้อยคู่ครับ อันนี้ก็ให้ท่านผู้ชมเบิ่งไปก่อนครับ ชุดเต็มของเพิ่นครับ ย้าน ย้านว่ากักเลขไว้เนาะครับ เพิ่นก็จัดมาให้ชุดเต็มเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวรอตัดวันที่สิบสองเด้อครับ ท้ายคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อฝันแม่นครับ ที่ให้แนวทางตัวเลขอู๋นำชัยครับ ก็อวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ ให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงครับ ให้มันหมานนำกันเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ